แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด
เฮ้ย
คุณเคม
โหยคุณจะบอกนะ
คุณเล่าดิ
ทีมทีมนี้เนี่ยเขาได้รางวัลมาทั่วโลกนะฮะเขาคว้ามาหมดนะฮะ เอฟ เอ ครับคาร์ลิ่งครับคาราบาวครับเอ่อจะไปยูโรป้าจะไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะสโมสรโลกได้มาทุกถ้วย กวาดมารัวๆ จนกระทั่งคุณผู้ชมครับ เขา on tour มาที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผมพูดถึงตรงนี้เนี่ยผมว่าคุณเริ่มเริ่มมีเค้าลางแล้ว
แล้วกูว่าเขาอ่อนแล้วกูว่าเขาอ่อนแล้ว
เริ่มมีเค้าลางในใจแล้ว และนี่คือถ้วยที่คุณควรภูมิใจที่สุด เพราะว่ามันคือถ้วยที่คุณเอาชนะในเกมแดงเดือดได้ มันจะมีสักกี่ครั้งครับที่ลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดปัจจุบันลงแข่งขันแมตช์แดงเดือดนอกประเทศ
แล้วเสือก เสือกเป็นแม่งเล่าด้วยนะ
นอกประเทศคุณผู้ชม ณ วันนั้นทุกคนคงรู้ครับลิเวอร์พูลโอ้โหกำลังโดดเด่นมาก ในขณะที่แมนยูกำลังตกต่ำเอริกเทนฮากเพิ่งเข้ามา ตอนนั้นก็มีอินฟลูเอนเซอร์สองสามคนฮะสองคนแล้วกันในไทยท้ากันครับ ถ้าใครแพ้ต้องใส่โลโก้สโมสรของทีมนั้น ปรากฏอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งที่เชียร์ลิเวอร์พูลแพ้ครับ เขาแพ้เพราะว่าแมนยูเนี่ยชนะ สี่ศูนย์ คุณผู้ชมครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมันกลายเป็นมีมทั่วโลกครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของถ้วยรางวัล แต่เป็นคำว่า โอ้โหแพ้วพราว โหนี่ขนาดคุมแค่แป๊บเดียวนะเนี่ยเทนฮากแพ้วพราว แต่ว่านั้นมันยังแพรวพราวไม่พอครับ เพราะว่าถ้วยรางวัลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับ
กูยังจำหน้าบรูโน่ได้อยู่เลย
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับบ้านไปที่ประเทศอังกฤษพร้อมกับถ้วยรางวัลที่ไปอยู่ที่สโมสรนะครับ เป็นถ้วยเกียรติยศเป็นเคสคอมพิวเตอร์ที่เป็นถ้วยรางวัล เนื่องจากว่ารายการนี้นะครับมีการสนับสนุนจากบริษัท Advice นั่นเอง ซึ่งเป็นบริษัทจัดจำหน่ายอุปกรณ์ไอทีชื่อดัง เป็นถ้วยเดียวในโลกที่มีเคสคอมพิวเตอร์ตั้งเป็นฐานราก เป็นถ้วยเดียวในโลกที่ยูไนเต็ดไม่สามารถคว้าที่ไหนได้อีกแล้ว ขอบคุณและปรบมือให้กับความครีเอทีฟไอเดียของทีมงาน The Match Bangkok Century Cup สองพันยี่สิบสอง ครับ จบสวย
จบจบโคตรดี
ไม่มีทางโดนด่า
จบโคตรดี
กูบอกเลยว่าถ้ากูพูดไม่มีทางโดนด่า
จบโคตรดี
จบครับ แปลกที่สุดแล้วแต่
แต่
create ที่สุดครับ
แต่กูยังจำหน้าพี่บูโน่ถือได้อยู่เลย
แม่งอุ้มแล้วมาหันมองกล้อง มันหนัก มันหนัก ไม่ได้ถือว่ามันตกใจมันหนัก
โอเค
ถ้วยอยู่ที่อยู่อยู่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดไหม
ปวดบอด
ใช่ ถ้วยตอนนี้อยู่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะ
แต่ที่ไปครั้งล่าสุด
ไม่อยู่แล้ว
ไม่เจอ
ไม่เจอแล้ว
ไม่เจอไม่รู้ว่า
คอมอาจจะเสีย อ่ะก็เซอร์จิมมันหักงบไง
อ๋อ
เอาเคสคอมไปทำไง ฝ่ายกราฟิกไม่มีอ่ะ
นั่นถ้วยรางวัลเอ็ดเวิร์ดเขาจะคิดยังไงเอามึงกลับไปเป็นคอมบริษัทไปแล้ว
อ่ะแล้วตอนมึงเอาไก่ไปมึงว่ามันเอาไปเลี้ยงไหม อ่ะมึงเอาปลาไปมึงก็ไปแดกกันทำไมเอาคอมไปใช้ไม่ได้
โอเค
เออ